สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับวันนี้พี่โออยู่กับพี่หนุ่มปรเมศคนที่เรากำลังถือโปสเตอร์ มันไม่ใช่โปสเตอร์มันคือบัตรชมภาพยนตร์นะครับ เราจะคุยนี่คือพี่หนุ่มปรเมศครับ สวัสดีครับพี่หนุ่ม
สวัสดีครับพี่โอสวัสดีครับ
อ่าครับ เราจะคุยถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ Bob Marley One Love ครับเป็น Bob Marley นี่ใครๆเขารู้จักดีเป็นศิลปินเรเก้ตัวพ่อ
ครับ
นะครับ ตัวพ่อก็คือบิดาแห่งวงการเรเก้ประมาณนั้น
ครับ
ที่จริงแนวเพลงเรเก้เนี่ยอ่าเขามาจากจาไมกานะ ก็เป็นแนวเพื่อชีวิต
โว้เย่อันนี้ที่เคยได้ยินตอนเด็กๆนะพ่อเปิด
นั่นนั่นก็เรเก้อันนั้นนั่นก็เรเก้ครับ ก็มันเป็นเพลงเพื่อชีวิตชนิดหนึ่ง
อ่าฮะใช่ครับ
นะครับหมายถึงว่าเขาจะเป็นเพลงรักเพลงอะไรก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นเพลงเพื่อชีวิต เป็นเพลงเพื่อสะท้อนสังคม
ใช่ครับ สะท้อนสังคมอือห
ประมาณนี้เห็นไหืมใจตรงกันใจตรงกันนะครับ
อเป๊ะเลยอะครับ
ก็เป็นเป็นบิดาแห่งวงการเรเก้ที่ใครๆเขานับถือกัน
ใช่ครับ
ลูกชายของเขาพี่โอโตทันลูก พอพี่โอเกิดมาเกิดมาเขาเสียชีวิต
โอ้
Bob Marley เสียชีวิตประมาณปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
จริงเหรอครับ
นะครับ ใช่ ตอนนั้นทันฟัง Bob Marley แต่ว่าเรายังไม่ได้ฟังเพลงสากล
ครับผม
เรามาฟังลูกชายของเขาซิกกี้มาเล่แล้วนะครับแล้วลูกชายของเขาก็เป็นโปรดิวเซอร์ของเรื่องนี้ด้วย
อืม โอ้เหรอครับมีหน้า
ใช่เรื่องนี้เนี่ยโปรดิวเซอร์ก็จะมีตัวลูกชาย
มีหน้า
ตัว ครอบครัว ลูกชายเป็นคนเลือกพระเอกคนนี้มาแสดงพ่อเขาครับ
คนเลือก มาแทนพ่อเขา
ก็ สำหรับพี่โอได้คุยกับพี่หนุ่มก่อน
เอ้าคุยเมื่อไหร่ครับ
คุยหลังที่หลังจบ
<laughs> ครับผม
หลังจบเรื่องนี้นะครับเออต้องเดี๋ยวขอบคุณสถานที่ก่อนสถานที่
ครับ
Creator House TikTok นะครับ นี่ มองไม่เห็นเนาะ
นี่
<laughs> TikTok Creator House เราเราอยู่ในนี้นะครับ
คือ สถานที่ครับ
แล้วก็ Major Cineplex Paragon Cineplex และบริษัท ยู ไอ พี United International Picture Thailand ที่เชิญเรามาดูรอบสื่อ และต้องขออภัยที่ทำคลิปช้าไปหน่อยเนื่องจากว่าวันนั้นพอหนังจบแล้วรีบแยกย้ายกันต่างคนต่างมีธุระนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเจอกันอีกครั้งก็เลยเพิ่งจะมาคุยกันวันนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าหนัง
ครับ
หนังเรายังไม่ออก เพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังดังครับ
หนังดีด้วยครับ
หนังดีและดัง ตอนนี้ทำรายได้ไปกว่า
ดีดัง
หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐแล้ว
ครับผม
นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ก็ เป็นอันดับสามของหนังทำเงินทั่วโลกในปีนี้อยู่
ครับผม
นะครับ ก็เป็นไงพี่หนุ่มสนุกไหม
สนุกมากครับมันเป็นหนังที่ว่าปกติเราจะดูหนังเขาเรียกอัตชีวประวัติใช่ไหมหนังชีวประวัติปกติเราดูศิลปินแต่ละมันจะเป็นออก
ครับ
dark dark หน่อยในมุมมืดของชีวิตเขา
อืม ครับ
แต่อันเนี้ยในมุม dark เขาจะเป็นทาง dark ทางเกี่ยวกับ การเมืองทางการพัฒนาแต่ในตัวศิลปินเองอ่ะ
อืม
เขาเป็นคนที่สะอาดมากนะผมดู
ครับ
เป็นจิตใจดีด้วยเป็นคนสะอาดรักเดียวใจเดียวอีกในครอบครัวนะมันมันเลยดูเขาอะสมควรแล้วที่ได้รับความเป็น ผู้นำแห่งจิตวิญญาณ
อืมเป็นที่ยกย่องของ
ในดนตรีนี้เลยครับใช่ครับ
ใครต่อใคร
ครับ
แต่เขาก็มีมีข้อสังเกตอยู่เหมือนกันนะครับว่าในเมื่อตัวลูกชายเป็นโปรดิวเซอร์ครอบครัวเป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาก็น่าจะขัดเกลาบทภาพยนตร์พอสมควรแล้วว่าไอ้ส่วนที่มันไม่ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะออกไปก็ได้
อืมใช่ใช่ อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าไม่เหมือนไม่เหมือนบางเรื่องที่ครอบครัวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาก็ใส่ได้เต็มที่สำหรับพี่หนุ่มแล้วเรื่องสนุกพี่หนุ่มให้
มันสนุกมันมันสนุกครับแต่มันน่าจะเพิ่มความสนุกได้กว่านี้ขึ้นมาอีกอะครับ
อืมอันนี้เป็นเหมือนสารคดีไปหน่อยหรือเปล่า
มันก็เป็นเรื่องราวเป็นชีวิตอย่างเงี้ยมันมันก็ทั่วไปของหนังแนวเนี่ยครับ
ฮะ
แต่ในความอะไรอ่ะในตอนที่เขาฉากที่เขาถูกยิงหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ผมอยากให้มันมีลุ้นมีความตื่นเต้นขึ้นมาใช่ฉากแอคชั่นนะครับ
อยากจะแอคชั่นอะไรมากกว่านี้ ครับ
ครับ
ก็สำหรับตัวพี่โอเองพี่โอดูแล้วแล้วพี่โอรู้สึกว่าเอ่อเพลงส่วนส่วนที่ไม่ชอบนะเพลงในเรื่องนี้มันน้อยไปน้อยไปแล้วก็เพลงดังใส่มานิดเดียวอย่างเราเคยได้
อ่า
No Woman No Cry เงี้ยเอ่อ
ร้องยังไงครับ
No Woman No Cry นิดเดียวออกมาบอกมาแค่สองสามประโยค
<laughs> อันนี้ผมติดนิ้วไม่ได้จบละ
ใช่แค่ดีดนิ้วสองทีจบแล้วอะ
ครับ
ก็ No Woman No Cry นี่เขาเขาเคยเอามาเรียนคนเรียนภาษาอังกฤษนะ
อ่า
คือสมัยก่อนเนี่ยเราจะเข้าใจว่าถ้าไม่มีผู้หญิงเราก็ไม่มีวันเสียใจ No Woman ไม่มีไม่มีผู้หญิงสักคนไม่มีผู้หญิงสักอย่างเนี่ยก็จะไม่มีวันเสียใจไม่มีวันร้องไห้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นมันหมายความว่าอย่าร้องไห้เลยสาวน้อยเอ๋ยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นศัพท์แสลงอะไรของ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 ฝรั่งของเขาชาติเขาแล้วแหละเขาอาจจะพูดผิดเพี้ยนจากไวยากรณ์นิดหน่อยนะครับเพราะจริงๆมันต้องใช้
อ่า ฮะ อ่าฮะ อืม ครับ
don't cry อะไรประมาณนี้แต่ว่าอันนี้
อื
no cry
ม ครับ
นะครับก็พี่หนุ่มให้คะแนนสักเท่าไหร่เรื่องนี้
เรื่องนี้เหรอผมเอาไปแปดจุดห้าครับ
โอ้สูงนะ
สูงครับผมให้สูงแล้วผมชอบจะดูหนังแนวประเภทอย่างเงี้ยครับ
อืมสูงสูง ครับ ครับสำหรับพี่โอแล้วพี่โอก็ว่าความจืดชืดบางอย่างนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็คือเรื่องเรื่องมันยังไม่เต็มอิ่มแล้วก็มีมันมีบางฉากบางตอนสำหรับพี่โอที่ง่วงเหงาหาวนอนไปเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็ก็พอใจเพราะว่าไม่ได้ทำให้
อืม ครับ อ่า
BOB MARLEY เสียบ๊อบมาเล่ตำนานของเราเนี่ยไม่ไม่ไม่เสียผู้เสียคนกับหนังเรื่องนี้เลยแล้วโปสเตอร์ก็ออกมาสวยมากเสียดายแล้วเรื่องนี้เราไม่มีโปสเตอร์ไม่ได้ไปถ่ายที่โปสเตอร์นะครับก็ชอบเรื่องนี้เหมือนกันพี่โอให้คะแนนน้อยกว่าพี่หนุ่มนิดนึงให้แปดเต็มสิบ
อืม ดีดี ครับ ครับผม
ครับก็เป็นหนังที่สมควรดูในโรงภาพยนตร์โดยเฉพาะโรงที่ใหญ่ๆเสียงดีๆ
ครับ
นะครับเพราะว่าจะได้ฟังเพลงกระหึ่ม
ใช่ครับ
ถึงเพลงนี้เพลงดังๆเขาไม่มีแต่เพลงดีๆเขาก็เยอะ
ครับ
ครับหมายถึงว่าเขาจัดมาอย่างละนิดละหน่อยละนิดละหน่อยเนี่ย
ตอนจบอ่ะตอนจบฟังได้เอ็นเครดิตเนี่ยเพลงเอ็นเครดิต
อ่า ได้ครับ แต่ส่วนของชีวิตที่โลดโผนตรงนี้ที่เขาติติงกันนะ
ครับ
ส่วนชีวิตที่โลดโผนมันน้อยไป
น้อยใช่นะน้อยน้อยไปหน่อย
น้อยไปเพราะว่าในขณะที่ความเครียดที่จาเมกามันหนักหนาสาหัสแต่มันเป็นแค่เรื่องเล่าแต่มาเล่าในส่วนที่
ใช่
เขาอยู่สุขสบายที่ลอนดอน นะครับ
ใช่
แล้วก็พี่โอแปลกใจว่าตัวเขาอยู่ลอนดอนทำไมลูกเมียอยู่อเมริกาวะ <laughs> อันนี้อันนี้งงอยู่นะครับ แต่ก็เราเราก็จำไม่ได้แล้ว แต่คุณผู้ชมที่เชี่ยวชาญด้านวงการเพลงก็อาจจะไปค้นประวัติเพิ่มเติมใน
อ่า
Google ใน Wikipedia อะไรได้นะครับ
ครับ
แล้วก็หาฟังเพลงของ Bob Marley ได้จาก YouTube Spotify อะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับผม
นี่พี่โอก็ใส่เสื้อลายดอกมาให้เข้ากับ Bob Marley เลย <laughs>
ใช่ครับร้องไงนะครับ One Love
No woman no cry
จบแล้ว
<laughs> จบแล้วครับ ก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ขอขอบคุณพี่หนุ่มด้วยครับที่มาร่วมรายการในวันนี้คัรับขอบคุณคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ
พบกันคลิปต่างๆคลิปอื่นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ